แปดแปด
เอา
โอ้ยจับมือซื้อยังบ่ซื้ออยู่เลยแปดแปด
เอ้า บ่เขาเจ้าสิว่าว่าเป็นบ้าแต่บ่ถูกเลขแปดแปดฝันเด็ดบ่ค่อยถูก
อือ
บ่ น้ำบ้านเลขที่ซื่อ
บ้านเลขที่กับแปดสิบแปดนะ
อยู่เนี่ย
แม่น
หลังนั้นเท่าไหร่ซั่น
แปดสิบเอ็ด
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 แปดสิบแปด
อืม
อืม
หนูบ่ฝันดอกรอบนั้นน่ะ แต่ว่าอยากซื้อซื่อ
บ่
ถือจ้อย
ถือ
ลายปานใดล่ะ
ห้าพัน
เอ้ยซื้อไปกลับ
ซื้อเจ็ดเจ็ดกับแปดแปด
ถือใจมามามานั่งมานั่งมานั่ง
เอามาตามเลขโค้งสุดท้ายอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ย นี่เฮาเรียกเลขที่ออกวะ
เลข
เลขสิออกอะ
นั่นเฮาเรียกที่ออกวะ
ฝันดี
เออ
เนี่ย
ได้ยินแต่ว่าฝันดีซื้อเลขตัวใดคือฝันดีแท้ ซื้อแล้วไปนั่งลง
หนูบ่ซื้อดิ
ซื้อแล้ว
มีแต่หนูน่ะบ่ซื้อ
อืม
ฝันเว่าเรื่องฝันเนาะ
เออเว้าเรื่องฝันคนฝันแม่นเนาะ
โอ้ย
มามาพี่พี่มา
เอาบ่
บอก
บ่เป็นหยังคันไล่เท่านี้มันเป็นให้ ปล่อยมันไว้โลด
มามามาพี่มามาพี่ นั่งสวยแล้ว
เว่าเรื่องฝัน
อืม
เมื่อนั่นก็
มาพี่มามา
ฝันนั่น
มาเรามากินเลยมา อืมจะเอาไม่ให้กินแล้ว
เห็นนั่นเข้าเจ้าอั่นสั้นไฮโลไหม
อืม
ตู้เขียวนี่ตู้เขียวอยู่เฮียนลุมนี่ เล่าละ จักมันหยังไปเอาลูกไฮโลมาสั่น
อืม
มา
สั่นบัดนี้ลูกไฮโลบัดนั้นเต้นออกจากจาน
เอ้ยกูละเงินหมากูดิ
สองเม็ดได้บักหาแดงครึ่งๆอยู่ไหม
อืม
แต่ว่าเล่น ห่วย
โอ้ยกูละกินข้าวบ่แซ่บเลยสู
ป้าจะเต้นออกจานมาสอง สองเม็ดนี่ก็บักหาบักหาบักสีแดงบ่แม่นสีอันบ่ดำนะ
อืม ที่จริงบักซีมันค่อยแดงเนาะ
เออบักซีกับบักเอี้ยวมันค่อยแดงนะเอ้า
อืม
บัดนี้เลยถามเรามีเข้าหลายปานใดบอก แทงมาเลยบ่อั้นว่าซั่น สิยกเข้าเล่านะ
เออ
บัดนี้ตัวปัดซ่องเข้าไปอัน ฝาอันที่มันปิดไว้เป็นแก้วใสๆนะ ซ่องเข้าไปยังไปเห็นบักหาทั้งในอยู่ก็เลยยกเข้าเลยนะ
ยกเลย
ยกเข้าให้
แท่งหาเลย
เออแท่งหาแท่ง
อื ม
หาตัวเดียวล่ะ
ค่ะ
แต่บัดนี้ก็ ยกกันก็ยังให้แท่งกันเพราะว่ามันโดดออกมาแล้วหาสองเม็ด
อืม
มันถือกอยู่แล้วนะบัดนี้ตัวทั้งในเพิ่นให้ แท่งมันสิมีหยังนะเจ้าของซองเข้าไปมันเป็นเป็นก็ยังโจกแก้วเฮานี่งุ้มไว้
อืม
มันก็เหลียวเห็นน่ะเนาะ
อืม
ก็ถามเข้ามีหลายปานใดสิ ยกก็ ดึงมักหานะก็เลยจังว่าเลยอั่น ซื้อหาสองหาสามนะเพราะว่ามันหามีแต่ตองหานะ
เออ
ห้าสองห้าสามห้าห้าท่อนนั้นตัว
ห้าห้า
งานหมดเอามาไว้หมดอันนี้ลอตเตอรี่หาสามตัวก็เอา
เขาก็ซื้อมาตัว
บู๊ยฝันคักปานนี้ติ
ห้าสามห้าสอง
อืม
ห้าห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าห้าห้าพุ่นดิ
ห้าหนึ่งบ่เอาบ่
ห่วย
รูดรถไปหยัง
มัน บ่ไปเห็นแต่มันบ่ได้ไปเห็นหนึ่งแหม
อืม ป๊าดลูกห้า
หามีแต่หาสีแดงนี่บ่มีหาสีดำนี่มักหาแหม
แต่เก่าห้าลูกเต๋านี่มันสิเป็นสีดำ
เออมันสิเป็นสีดำนะแต่ว่าได้มาคิดว่าบ่แม่นมันสิเข้าหาบ่ซั้นนี่
อืม อืม ห้ามาแล้วล่ะ เอาห้ายืน
หายืนนะ
อา ห้ายืนแล้ว
ใส่ไว้สี่ชุดแล้วเดะตั้งแต่ไล่เอาหาอย่างเดียวห้าสามห้าสอง
จัดลอตเตอรี่ไว้
ห้าห้าลอตเตอรี่
เคยเคยฝันแม่นอยู่เด้อน่าไส้พี่น้อง
อา ถูก เออ ถูกมาจักงวดแล้ว
มีลางเที่ยมันก็สับกันเมียถูกผัว
ผัวบ่ถูก
บ่ถูกผัวถูกเมียบ่ถูกจั่งซี้นะ
อืมให้ว่าทุกงวด
แต่ว่างวดว่าหันเมียถือก
แต่งวดว่างหั้นน่ะเมียเข้า
อืม
อืม
บ่ฝันนี่พ่อลุง
อ่า
บ่ฝันอยากซื้อซื้อ
ซื้อซื้อซื้อบ้านเลขที่เจ้าของน่ะ
ซื้อเจ็ดเจ็ดกับแปดแปด
โอ
ซื้อสองโตเจ็ดเจ็ดแปด้แปด
ซ้ำนั่นน่ะมามากเรียกเบิ้ลนะ
คิดอยากซื้อก็ถูก
มันถือตัวนักนี่บัด
อืม
ซื้อแปดแปดหาคูณหานะซื้อเจ็ดเจ็ดสาม
อืม
อืม
คูณสาม
วันนี้ซื้อตัวใดบัดนี้
มาเลยซื้อบ่ฝัน
นี่ต้องช่วง
เออ คันบ่ฝันก็บ่ซื้อแม่นบ่
ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายโมงจั่งค่อยสิสรุปกันอยู่ป่ามันพู้นล่ะหมวดนี้
บ่นะ รอบนั่นบ่ายโมงเมื่อนั้นละบ่ายโมงไปส่งป้าดมันบ่ายโมงแล้วมันคิดก็เลยอยากซื้อ
ว่า
อา
ส่งกับปนูนะ
อืม
มันซื้อเลย
ถูกจ้อย
ซ้ำ
ตัวใดเกาะ ตัวใดเกาะที่ซื้อมา
ที่ซื้อเออ
ฮ่าฮ่า
ห้าห้าห้าสามห้าสอง
ซ้ำเออ
ห้าห้า ห้าสาม ห้าสอง ถูกแล้วว่าซั้น
<laughs>
โอ้ย เสียงหมา
ห้าห้าห้าสาม
แม่น
ห้าสอง
ห้าสอง
น้องปันมากสองหาแล้ว
ตองห้าเก่าดิสามตัวพุ่นนี่ตองห้า
สามตัวห้าห้าห้า
อืม
ห้าห้าห้า
บ้านเลขที่ย้ายนกน้อย
ต้องห้า <laughs>
เอาเอาก่อน
ลอตเตอรี่สามตัวยังซื้อแม่นบ่
สามตัวก็ซื้อดิ
เจ้าก็ไปเพิ่มหาหนึ่งให้เลา
โอ้ยเพิ่มตัว
<laughs>
<laughs>
เออ
มันแหงเฮาอย่าไปไล่
ไป รถตามมามาลูกมา
แหงไล่แหงเฮา
มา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 พอแล้ว
มามามา
เอา
อุ้ยหมาบ้าน
เอาล่ะเอาล่ะ
มากะเฮาพี่น้องต้องขออภัยเบิ่งตัวเลขเอาโลด
อืม
เพิ่มให้คู่นึง
นั่น เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกมันเห่าดีๆ มันคือเห่าโพดแท้เดี๋ยวนี้นั่น
เอาออกลิ้น
ฮะ เห่าออก
ออกดิ
ออก
เออ คือเพิ่นว่าออกแล้วออกแล้วก็บ่จักแหล้ว
ตรง ตรงตรงเด้อ
ตรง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 เอายกขึ้นอีก นี่ล่ะมือหมานแล้วมือรุ่นแล้ว
มือมันแล้ว
มาจับถือกจุดพี่น้องมื้อนี้มาจับถือกจุด
อืม
เป็นแนวทางนะเพราะว่า
อืม
อืมเป็นแนวทาง
ก็ว่ามั่นใจตัวนี้ล่ะก็
เอาเล่าสู่ฟังใหม่อีกเนี่ย
เว้าเรื่องฝันบ่
เล่าฝันนั่นน่ะคือฝันคักแต่สะเดิดเลย
โอ้ย
ฝันแต่หลายมื้อไป
ฝันหลายมื้อนี่ธรรมดาคันนั้น คันมันสิเข้านี่มันสิต่อโลดเดะ
ล้างหวยออก
เอาจับตรงๆจับตรงๆต้องจับตึงว่าเออ
มันมันสิอั่น
ทองคำ
มันสิอั่นฝันได้เนิ่นๆเดะ
อืม
บัด แต่เก่าคันมันเข้ามันสิฝันต่องวดโลดนะ
มักหุ่มๆล่ะติของเมียขึ้นมา
ยกเข้าเขาเข้าเขาขาดบ่ล่ะ
โอ้ยเข้าขาดพู้นแหล้ว
โอ้ยเอาเอาเป็นเอาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็น้องมันเห็นปานนั้น
อืม
อืม
มันก็อดยกบ่ได้อะเนาะ
อ่า
ถามว่ามีเข้าหลายปานใดพู้นแหล้ว
อ่า ยกจนเข้าขาดเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่
อืม
พอธรรมดา <laughs> บ้านเลขที่แปดแปดเอาอีกบ่น้อนอนสิลง สิออกแปดแปดซะละ
อย่ามาดูอะไรเถาะ
อืม
จะมาต่อ
อืมแปดแปดเพิ่นถือกไปแล้วเด้อพี่น้องมือนี้มาเอาหาหา
อืม ค่ะ งวดนั้น
<laughs> มือนั่นแปดแปด
งวดก่อนงวดก่อนแปดแปด
อืม
อืม
ก่อนเข้าของเรา
อืมเก่าของแม่บ้าน
บ่ฝัน บ่ฝัน
สิสลับกันถือกมันบ่
อืม
เฮ้ยสิถือกพร้อมกันอยู่
โดน แม่นบ่ถือความกันจักเที่ย
อืม
อืม บ่ถือกพร้อมกันจักเที่ยแต่ว่ามีผู้ถือก
แม่น
หังบ่หลุยจักเที่ย มีผู้ได้อยู่ อ้าวนี่นะครับน่าน่าใช่คนฝันแม่นนะครับ บ้านเลขที่นี่ ถือกมาตลอดถือกเลขนะครับผม เอามือนี่แห่งมือมาเอาโค้งสุดท้ายเลยดิมาเอาเด็ดๆเลยนะครับผมนี่
มือมันเลย
ตามนี้ตามนี้เด้อ เอฟ ซี
วันเกิดเลยวันเกิดแล้วเราสิโชคอยู่ดอก
ค่ะ เอาวันเกิดบ่
วันเกิดบ่
เกิดสามพฤษภา
มันเกิด ผ่านมาหั่นล่ะ
อืม
เออ
ห้าห้าสิบอ่ะ ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
นั่นน่ะพอดีเลยหาหนึ่ง
เอา